สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมานอกบ้านนะคะ พอดีลูกสาวมาเปลี่ยนยางรถยนต์ก็เลยตามเข้ามาที่บาโลฮิไซนะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ บาโล <coughs> นี่ค่ะ ด้านหน้ามันจะเป็นร้านขายต้นไม้ดอกไม้นะคะ แล้วก็พวกผักพวกถั่วฝักยาวอะไรมีนะคะ ของไทย มีของไทยขายด้วย บาโลนะคะ อันนี้ไทยยานะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนยางรถยนต์นะคะ ตรงนี้ ช่วงที่เรารอเราก็เดี๋ยวมาเดินดูต้นไม้ดอกไม้กันในนี้ค่ะ ข้างในนี้ก็มีของขายเยอะแยะนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เอ่อ ยกเว้นของกินค่ะ ปุ๋ยกุหลาบนะคะ มาดูปุ๋ยกุหลาบไมโลส ที่บ้านก็ใช้อยู่นะคะ อันนี้เป็นวิตามินนะคะ วิตามิน อันนี้ปุ๋ยค่ะ สี่ เจ็ดห้า ใบดอกรากนะคะ อันนี้ปุ๋ย อันนี้วิตามินใช้ลดได้เลยนะคะ จะทำให้รากดีแข็งแรงเนี่ยค่ะ ขวดสีทองเนี่ย อันนี้สเปรย์ฉีดนะคะ พวกเพี้ย พวกอะไรฉีดได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นยาฉีดของไมโลสนะคะ เป็นยาฉีด นี่ราคา สองร้อยกว่าบาทค่ะ สองร้อยกว่าบาทนะคะ อันนั้นเป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยเม็ดนะคะ ปุ๋ยเม็ด อันนี้ เท่าไหร่เอ่ย กี่กรัม เจ็ดร้อยกรัมค่ะ ส่วนอันนี้โลสองขีดนะคะ โลสองขีด อันนี้ถุง ถุงอะไรเนี่ย ดินค่ะ ดิน ดินสำหรับปลูกกุหลาบนะคะ ไม่ หนูไม่เคยใช้นะ ส่วนตัวไม่เคยใช้ ดิน ส่วนนี้ก็เป็นปุ๋ยกุหลาบนะคะ เนี่ย ปุ๋ยกุหลาบ บาร่าหนอฮีเรียวนะคะ เม็ดใหญ่นะคะ เนี่ย เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ ถุงเล็กถุงใหญ่มี อันนี้ ห้าร้อยกรัมนะคะ นี่ ราคา ร้อยกว่าบาทค่ะ อืม ราคานะคะ ถุงใหญ่นี่ก็ โอ้ ถูกเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ อันนี้ดินค่ะ ดินไม่ใช่ปุ๋ย <laughs> นึกว่าถูก ปุ๋ย ไอ้ดิน ดินปลูกกุหลาบนะคะ บาลาหนอสุจินะคะ อันนี้ดินค่ะ อันนี้ก็ดินค่ะ ปุ๋ย ของไฮโปเน็กซ์นะคะ ดินปลูกกุหลาบ ดิน ดิน ดินปลูกกุหลาบนะคะ ดิน อันนี้เป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ย เป็นยา ทีนี้มาดูต้นกุหลาบก็ อยู่ข้างหลังนี่ค่ะ ต้นกุหลาบนะคะ กุหลาบเลื้อยดอกเล็ก นี่ค่ะ ต้นกุหลาบนะคะ อันนี้ดอกกิ่งตอนของปีนี้นะคะ ถ้าซื้อไปก็แนะนำให้เด็ดดอกทิ้งนะคะ เนี่ย เนี่ยเขาเรียกชินในนะคะ กิ่งของปีนี้เด็ดดอกทิ้ง เนี่ย กิ่งเล็กๆก็จะราคาถูกนะคะ เนี่ย สองร้อยกว่าบาทค่ะ กิ่งเล็กๆสองร้อยกว่าบาทเนี่ยค่ะ เล็กมากนะคะ ซื้อไปก็เด็ดดอกทิ้งแล้วก็เลี้ยงกิ่งนะคะ ปีหน้าค่อยปล่อยดอก โอ้ต้นใหญ่นั่นกุหลาบเลื้อยนะคะ กุหลาบเลื้อย อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเด็ดดอกทิ้งนะคะ ปล่อยดอกได้เลย ปลูกได้เลย เพราะว่าเป็นกิ่งใหญ่ ปลูกไปแล้วสองปีนะคะ อันนี้คือกิ่งใหญ่ เขาเรียกโอนายนะคะ โอนาย เนี่ยค่ะ เดบาลุ บริษัทเดบาลุ อันนี้โรซ่าค่ะ โรซ่า โรซ่าออรินทิสนะคะ กุหลาบเลื้อยต้นใหญ่มากเลยค่ะ ดูดินเลย โอ้ไม่มีน้ำเลยแห้งเลย น่าจะรดน้ำน้องบ้างสงสารแห้งเลยค่ะ <laughs> ไม่มีน้ำเลย เอเดงโรสเยอะเลยค่ะเนี่ย เอเดงโรสนะคะ หรือพีลองเดลองซานนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ คาวาโมโต้นะคะ อันสีดำนี่คาวาโมโต้ โรซ่านะคะ โรซ่า อันนี้กระถางเท่าไหร่เอ่ย อ๋อ สามพันสี่ร้อยเยนค่ะ สามพันสี่ร้อยเยนนะคะ อันนี้สามพันหกร้อยเยน เนี่ย พีเอลองเดอะลองซานนะคะ กุหลาบเลื้อย เอเดงโรสนะคะ เนี่ย ชอบกุหลาบพวกนี้นะคะ ปลูกทีไรตายทุกที สองพันเยนค่ะ เอ้ย สองพัน ตีซะสามพันเยนนะคะ รวมภาษีแล้วนะคะ อยากรู้ว่า เดี๋ยวขออ่านข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ใช่กุหลาบเลื้อยนะคะ สูงได้ประมาณ เมตรยี่สิบถึงเมตรแปดสิบเซน เอาประมาณสองเมตรนั่นแหละค่ะ อืม ดอกน่ารักมาก นี่ค่ะ ดอกน่ารัก อืม ดมแล้วนะคะ ไม่หอม <laughs> ข้างในนี่ก็น่ารักเลยค่ะเนี่ย อืม อยากได้จัง ซื้อแล้วรอดก็น่าจะซื้อนะคะ อืม อันนี้กุหลาบนะคะ กุหลาบนี่ อืม อันนี้กุหลาบเลื้อยค่ะ เขียนไว้ว่าเป็นกุหลาบเลื้อย เดี๋ยวยังไม่เลือกยังไม่ซื้อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันนะ ซุ้มมีค่ะ แบบเล็ก อืม อันเนี้ยน่ารักนะคะเนี่ย เก้าร้อยกว่าเยนเอง ดอกอายิไส้นะคะ หรือไฮนาเยียนนะคะเนี่ย ราคาถูกนะคะตรงนี้ เนี่ย อืม เนี่ยราคาถูก ซื้อสักต้นดีไหม เอาไปปลูกที่บ้านเรา ต้นส้มมีนะคะ ไปดูผักข้างในค่ะ มีผักชีก็มีนะคะเนี่ย ใบตั้งโอผักชีมี มะละกอมี กล้วยมี นี่ค่ะ กล้วย มะละกอ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วง มะม่วง ไลจิ ถั่วลิสงก็มีนะคะ นี่ค่ะ ถั่วพู ถั่วพู ถั่วพูนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะนี่ ถั่วฝักยาวแบบบ้านเราเลยนะคะ หนูก็ซื้อจากที่นี่แหละค่ะไปปลูก ถั่วฝักยาวเนี่ย ถั่วฝักยาว มาซื้อจากที่นี่ละค่ะเนี่ย แล้วก็มีเนี่ยค่ะ พวกแตงนะคะ แตงเมลอนหลายๆแตงนะคะ พวกพริกพวกอะไร ซื้อที่นี่ได้ค่ะ ถูกค่ะ ต้นละสิบกว่าบาท ยี่สิบบาท พริกหยวก เยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ ไอ้พวกที่กินได้นะคะ อันนี้ไม้เสาเหล็กเคลือบนะคะ เราเอาไปปักหรือเราไปทำซุ้มแบบเป็นโครงเป็นเฮาได้เลยเนี่ยทำเป็นเฮา เป็นเฮาได้เลย หนูจะพาเดินอยู่ด้านนอกไม่เข้าไปข้างในนะคะ อันนี้พวกมะเขือ มะเขือ แล้วก็เนี่ยค่ะ มะระ ขาวมะระเขียวนะคะ มะระเพียบเลยค่ะ นี่มีแต่ของที่กินได้นะคะ ตรงนี้ ของที่กินได้ นี่ค่ะ มะเขือเทศมี มะเขือเทศ อันนี้ถ้าใครเลี้ยงปลาก็อยู่โซนนี้นะคะ เนี่ยที่เลี้ยงปลาเลี้ยงดอกบัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอ่างมีอะไร อยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะถ่ายรูปไปให้แฟนดูค่ะ แฟนกำลังแบบหลงไหลการเลี้ยงปลามากเลยนางตอนนี้ นี่ค่ะ เนี่ยปลาตัวเล็กๆที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนปลาซิวบ้านเรานะคะตัวเล็กๆเนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็นดินเป็นอะไรหลายๆอย่างนะคะ เป็นกระถาง ข้างในก็จะมีดอกไม้ต้นไม้มีเยอะเลยค่ะ ข้างใน ของใช้ของสอยในบ้านมีเยอะค่ะ มีครบหมดแหละ บาโลนะคะ ที่ญี่ปุ่นที่ไหนก็มีนะคะ ร้านแบบนี้ มีทุกจังหวัดละค่ะ กระถางเล็กกระถางใหญ่นะคะ โซนนี้จะเป็นดอกไม้ต้นเล็กๆนะคะ นี่ๆจะเป็นดอกไม้ไม่ใช่ของกินแล้วนะคะ เป็นดอกไม้ นี่ค่ะ เมื่อกี้หนูเดินมาจากมุมนู้นนะคะ มามุมสุดนั่นนะคะ ปกติหนูก็จะมาซื้อเหล็กเคลือบที่นี่แหละค่ะ ที่ไปทำรั้วทำอะไรให้กับกุหลาบก็มาซื้อที่นี่นะคะ กระถางนะคะ กระถาง ราคาก็จะอยู่แบบนี้ จะเขียนไว้ว่า ไซส์ไหน นะคะ ราคาเท่าไหร่ จะเขียนรายละเอียดอยู่ในนี้ค่ะ อันนี้ก็ที่รองกระถางนะคะ ที่รองเนี่ย กระถางที่รอง สี มีเยอะค่ะ กระถางนะเพียบเลยค่ะ พลาสติกนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นดินนะคะ ข้างในนู้นเป็นดิน เป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่มีอยู่แถวนู้นหมดละค่ะ นี่นะคะ ก็หนูก็ ซุ้มที่บ้านก็มาซื้อที่นี่แหละค่ะเนี่ย ซุ้มอันใหญ่ๆนะคะ ซื้อในนี้ ถ้ามันไม่มีเราก็สั่งเขาได้เนี่ยค่ะ จะมีซุ้มอยู่ในกล่องนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย อันนี้พวกยายาปุ๋ยน้ำนะคะ นี่ค่ะ มีหลายคนถามว่าซื้อที่ไหนในอินเทอร์เน็ต หนูไม่ค่อยได้สั่งอินเทอร์เน็ตนะคะ เข้ามาในนี้ก็ซื้อได้เลย นี่ค่ะ ปุ๋ย ปุ๋ย โลสามขีดแปดแพ็ค ปุ๋ยทั้งนั้นนะ อันนี้ใช้ดีนะคะ เนี่ย นี่ก็ใช้ดี แนะนำเลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ดี เนี่ย ปุ๋ยน้ำ เนี่ยที่บ้านน่าจะเคยเห็นหนูเอาไปใช้อยู่ เนี่ย ด้านล่างนะคะเนี่ย ที่ใช้อยู่เนี่ยนะคะ เนี่ย มีค่ะแบบว่าเป็นอะไรนะ เป็นธรรมชาติ ออร์แกนิก อะไรล่ะ มีเยอะค่ะ มี เป็นควันไฟ น้ำส้มควันไฟอะไรก็มีค่ะเนี่ย เอาไปผสมนะคะ รดน้ำฉีดน้ำดีมากค่ะไอเนี่ย เชื้อโรค ฆ่าเชื้อโรค เนี่ยค่ะ ใช้เว็บแปลภาษาแปลได้นะคะ อันนี้ เนี่ย แปลตรงเนี้ย เนี่ย ใครอยากเอาไปลองใช้ก็ ก๊อปปี้ รูปไปได้นะคะ เนี่ย ผสมน้ำลดฉีด เนี่ย ทาเกะ เมเนเดลุนะคะ อันนี้ก็เป็นวิตามินค่ะ ใช้สำหรับต้นไม้หรือกุหลาบที่มันไม่แค่แข็งแรงนะคะ เวลาเราจะปลูกแช่น้ำไว้สักหนึ่งชั่วโมงหรือสามสิบนาทีก็ได้ อันนี้นะคะ ขวดเล็กขวดใหญ่ อันนี้มีติดบ้านไว้น่าจะดี ส่วนอันนี้ที่บ้านอันนี้ก็ใช้อยู่นะคะ ลิกิดาสึนะคะ ใช้รถ เนี่ย ทุกทุกอาทิตย์ละครั้งได้ยิ่งดีนะคะ เนี่ยค่ะ ขวดใหญ่ก็จะอีกราคาหนึ่ง ขวดเล็กก็อีกราคาหนึ่งนะคะ เนี่ย นี่ อันนี้ขวดใหญ่ราคานี้ ขวดเล็กราคานี้ เนี่ย นี่ใช้มาหมดแล้วนะคะพวกนี้ อันนี้ก็เป็นซุ้มค่ะ เป็นซุ้มเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวกับสวนทั้งนั้นล่ะค่ะ ไฟนะคะ ไฟเราเอาไป จะเป็นดินเป็นหินนะคะ ทำสวน ทำบ้านได้ นี่ค่ะ พวกนู้นก็จะมีเยอะเลยค่ะเนี่ย มุมนู้นก็มีเยอะ อันนี้หนูเดินมาสุดตรงนี้แล้วนะคะ จะเดินกลับไปทางนู้น เดี๋ยวขอตัวไปดูกุหลาบเลือกกุหลาบอีกทีนึงนะคะ ไหนๆก็มาละ ขอเลือกหน่อย เมื่อเช้านี้ตายไปอีกสองต้นแล้วนะคะ เมื่อเช้านี้ ทิ้งไปอีกสองต้นแล้วเมื่อเช้า บาโลค่ะ ชื่อบาโลนะคะ บาโล ทุกสาขามันจะมีคล้ายๆกันนั่นแหละค่ะ ลอง ไปหาดูนะคะ บาโล เดี๋ยวหนูขอตัวไปเลือกกุหลาบก่อนนะคะ มาเจอกันใหม่วันนี้ พาเที่ยวพาชมกันประมาณนี้ค่ะ สวัสดีนะคะ